นี้ก็จะมาในหัวข้อคนคนนี้นะคะ ที่เคยทำให้เราเสียใจ เขาอยากขอโทษเราไหม เขาอยากเอ่ยอะไรถึงกับสิ่งที่เขาทำไปไหม เขารู้สึกผิดบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือก pick a card กันได้เลยนะคะ จะเป็น รูปไอคอนไอติมอย่างนี้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกภาพที่ดึงดูดใจมากที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เลือกไอคอนไอติมอย่างนี้นะคะ หรือว่ากองที่1นั่นเองนะคะ จะบอกว่าคนคนนี้เขารู้สึกผิดต่อเรานะ สิ่งที่เขาทำลงไปเขารู้สึกผิดแล้วเขาก็รู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำไป ไม่ใช่ว่าเขาอะ อยากจะไปโดยที่ไม่ขอโทษคุณนะ เขาอยากขอโทษคุณมากๆ แต่เขาคิดว่ายังไม่ถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจังหวะเหมาะๆแล้วเราคงได้เจอกันนะคะ สำหรับคนคนนี้เขาก็ยังมี ความรู้สึกผิดอยู่อย่างมากกับคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจในวันนั้น จนวันนี้คุณก็ยังมีความรู้สึก เสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ กับสิ่งที่เขาทำกับเรา แต่เขาเริ่มสำนึกผิดแล้ว เขารู้สึกผิดอยากขอโทษคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไอคอนไอติมตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเขารู้นะว่าเขาทำคุณเจ็บมากๆ แต่เขาก็ไปแคร์ความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง จนทำให้เขา ต้องไปจากคุณ แต่ว่าถามว่าเขาอยากกลับมาขอโทษคุณไหม เขาก็คิดว่าคุณน่ะแข็งแกร่ง คุณก็คงลืมเขาสักวัน เพราะเขาเป็นคน ที่คิดว่าตัวเขาเองก็แบบสบายๆ move on ได้อยู่แล้ว แต่สำหรับคุณแล้วมัน move on ยากมากๆนะคะ แต่เขาคิดในแง่มุมของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ move on อะไรเร็วมากนะคะ เขาถึงไม่รู้สึกผิดอะไรนะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณนะ วันที่เขาไป เพราะว่า ตัวเขาเองแคร์ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งมากกว่าเขาเลือกคนนั้น จนทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆกับสิ่งที่เขาทำ แต่ตัวเขาเองอะมีความคิดเป็นแบบว่า move on เร็ว ง่ายๆ ไม่คิดอะไร จนทำให้ เขา ไม่ได้กลับมาขอโทษคุณ ทั้งๆที่คุณเจ็บมากๆ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือว่าเขา อาจจะไปทำกับคนอื่นต่อไป หรือคนที่เขา move on ไปเจอนี่เขาก็มีเกรดที่เขาอาจจะไปทำคนนี้ต่อนะคะ เพราะเขาเป็นคน ค่อนข้าง friendly แล้วก็พร้อมที่ จะไปต่อโดยที่ยังไม่หยุดที่ใครง่ายๆสำหรับคนที่เลือกน้องไอติมรูปภาพนี้เลยนะคะ จะบอกว่าคนคนนี้เขามีความรู้สึกผิดมากๆนะคะ และเขาก็อยากจะมาเจอคุณสักครั้ง อยากหวนกลับมา อยากให้คุณให้โอกาสเขาเมื่อถึงจุดนั้น เขาอยากจะย้อนกลับมาหาคุณโดยที่จะกล่าวคำขอโทษคุณแล้วยินดี ที่อยากจะให้คุณเปิดใจต้อนรับเขาอีกครั้ง เขาคิดว่าสิ่งที่เขาไปเนี่ย ยังไงนะ สักวันหนึ่งเราก็คงได้ โคจรกลับมาพบกันอีก เขาคิดว่าคุณจะต้องเปิดโอกาสต้อนรับเขาแน่ เพราะว่า เขาก็ไม่ได้ทำเพียงครั้งแรก เขาก็ทำบ่อยจนคราวนี้ได้ตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์กันไป โดยที่ ทั้งๆที่บางทีคุณก็ จะกลับ ไปคบกับเขาได้ แต่เขาเป็นคนที่ เลือกทางนั้น แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาผิดมากๆเลย แล้วเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าในจุดนั้นที่เขาไปอยู่ เขารู้สึกว่าโดดเดี่ยวเมื่อไม่มีคุณนะจ๊ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าชอบ คลิปแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์แล้ว เลือกหัวข้อไว้ได้เลยนะคะ ฝาก กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ Subscribe จะบอกว่ากดติดตามด้วยนะคะ